เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นราชการตำรวจทหาร ประชาชนจิตอาสารวมไปถึงองค์กรต่างๆ ได้ร่วมกันตามศักยภาพที่ทุกคนมี เพื่อช่วยให้ประเทศไทยนั้นผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้ค่ะ ซึ่งมูลนิธินี้นั้นนะคะ ถูกสร้างขึ้นจากศิษย์เก่าในร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อเป็นการส่งเสริมบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ และยังมีการสนับสนุนการทำความดีในสังคมอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันสังคมของเราต้องการส่วนนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ช่วงคนไทยต้องรู้
มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์ ในชั้นต้นนั้นเกิดมาจาก กองทุนศิษย์เก่านักเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อพัฒนา ผู้เชี่ยวชาญพยาบาลและแพทย์พระมงกุฎเกล้าอย่างยั่งยืนตั้งแต่ปี 2559 โดยมีศิษย์จปรจำนวนหนึ่งเห็นถึงว่าการที่พระองค์ท่านเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ พระราชทานพระราชทรัพย์ ที่เป็นเงินเดือนตั้งแต่เริ่มต้นจนเกษียณอายุราชการประมาณ 27 ล้านบาทให้กับทางโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า เพื่อเน้นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านการศึกษา นั้นในจุดนี้เองทางศิษย์ในร้อยจำนวนหนึ่งก็ เห็นว่าควรจะสืบสานพระราชปณิธานและทำความดีงามเพื่อตามรอยพระบาทพระองค์ท่านก็จึงได้ จัดตั้งเป็นกองทุนศิษย์เก่าในชั้นต้นพระองค์ท่านพระราชทานนามและทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อปี 2561 แล้วก็จากนั้นเราก็ดำเนินกิจกรรมมาเรื่อยมา โดยให้กองทุนศิษย์เก่าเนี่ยเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมแต่มูลนิธิมีอะไรที่เราจะตอบสนองต่อสังคมเราก็จะมีรูปแบบของคณะกรรมการ ซึ่งประธานกรรมการของเราคือท่านพลเอกจรัญ กุลวณิชนั้นกิจกรรมของมูลนิธิหรือกองทุนซึ่งเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมให้ได้มากที่สุดอะไรที่เราจะ แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ ควรจะทำ เท่าที่เราจะมีพลัง นั้นก็ถือโอกาสนี้บอกกล่าวท่านศิษย์นายร้อยและภาคเอกชนที่เคยสนับสนุนเรานะครับอย่างตอนนี้ที่เราทำอยู่ขณะนี้ก็คือแจ้งข่าวสาร ผ่านทางไลน์ผ่านทางโซเชียลมีเดียของกลุ่มศิษย์นายร้อย แล้วก็ทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมเฉพาะหน้า ถ้าข่าวสารถึงท่านก็ได้โปรดกรุณาร่วมบริจาคตามศรัทธามากน้อยถือว่าเราได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนไทยร่วมกันนะครับผ่านทางโรงพยาบาลที่เป็นหลักในการ ต่อสู้แต่ความสำเร็จอยู่ที่พี่น้องคนไทยทุกคนครับ
เพื่อเป็นการสืบสานพระปณิธานทูลกระหม่อมอาจารย์ของศิษย์นายร้อยทุกคน ทางมูลนิธิจึงได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล รณรงค์ให้ประชาชน ตระหนักถึงการป้องกันตนเองและครอบครัว ให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 และยังระดมทุนทรัพย์เพื่อจัดหาเครื่องยังชีพที่จำเป็น มอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
ภาวะที่มีการระบาดของไวรัสโควิดครั้งนี้นะครับเราเนี่ยต้องการความสามัคคีของคนในชาติเป็นอย่างมากต้องการวินัยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามัน จะจบเมื่อไหร่ วัคซีนก็ยังไม่มีนะครับจะทำกันยังไง ยาที่ดีที่สุดก็คือคนไทยด้วยกันทุกคนนะครับคนไทยทุกคนต้องมีวินัยทุกคนต้องช่วยกันขจัดภัยอันนี้นะครับทางเราก็ยินดีนะครับเราก็เผยแพร่ด้วยการให้ความรู้ให้ข้อมูลนะครับเราก็รวบรวมทีมแพทย์จากมูลนิธินะครับประชาสัมพันธ์ชักจูง สร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนกินร้อนช้อนกลางล้างมือล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่น้ำสบู่ก็20วินาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านั้นเลยคือการเว้นระยะห่าง นะครับแล้วก็สวมแมสนะครับการเว้นระยะห่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นยา ที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อมีแต่เราต้องมีวินัยของเรานะครับมีความเอื้ออาทรคนหาเช้ากินค่ำว่าเขาเมื่อไม่ทำงานแล้วเขาก็จะหากินอย่างไรเราก็จะพยายามช่วยครับหาสิ่งที่จำเป็นมาช่วยเขามีความสุขในที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่นานหรอกครับ ถ้าเผื่อเราไม่ทำอย่างนี้นั่นละนานถ้าช่วยกันทำไม่นานครับพวกแพทย์พยาบาลเป็นด่านหน้าที่จะรับเชื้อตรงนี้เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต้อง ครบถ้วน perfect ให้เขาเจ็บป่วยไม่ได้นะครับในขณะเดียวกันประชาชนผู้ยากไร้ก็ต้องดูแลด้วยนะครับก็เป็นที่มาของการที่เราทำกิจกรรมที่เผยแพร่ความรู้ต่อต้านภัย ไวรัสโควิด -19 ครับก็ขอเชิญชวนและขอร้องดำเนินตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ของเรานะครับช่วยกันครับเพื่อบ้านเราครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากเรื่องโควิด -19 ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวของประชาชนที่รัฐบาลสนับสนุนให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วนะครับ เราก็ยังต้องระวังและป้องกันไวรัสอีกชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิต หากได้รับเชื้อแล้วไม่สามารถรักษาให้หายได้ สามารถติดต่อจากสัตว์มาสู่คนนั่นก็คือไวรัสที่ทำให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านในช่วงนี้หลายๆ ครอบครัวก็คงจะมีเจ้าสมาชิกสี่ขาอาศัยอยู่ด้วย ก็จะต้องระมัดระวังและป้องกันสัตว์เลี้ยงไม่ให้เป็นโรคพิษสุนัขบ้า หนทางเดียวที่จะสามารถรักษาชีวิตของน้องหมาน้องแมวที่เรารัก ก็คือการป้องกันด้วยการพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่องทุกปี และระมัดระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราไปรับเชื้อไวรัสมาจากสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ เช่น หนู กระรอก กระต่าย หรือสุนัขและแมวจรจัด กรมปศุสัตว์จึงต้องออกคำเตือนและรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนตระหนักถึงความอันตรายของโรคนี้ที่ยังคงมีอยู่ในประเทศไทยด้วยครับ
คุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าประเทศไทยของเรานั้นมีพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 ค่ะ ทั้งนี้ค่ะจึงมีผลทำให้ทั้งสุนัขและแมวต่างๆที่เรานิยมเลี้ยงกันเป็นสัตว์ที่ถูกควบคุมในพรบและเจ้าของทุกคนมีหน้าที่ปฏิบัติตามพรบเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย และในวันนี้ค่ะดิฉันมาที่กรมปศุสัตว์เพื่อมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และในตอนนี้ค่ะดิฉันกำลังนั่งอยู่กับรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะนายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์โยธคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะขออนุญาตเรียนถามท่านค่ะว่าในปัจจุบันโรคพิษสุนัขบ้านั้นยังมีความน่ากลัวในสังคมไทยของเราอยู่หรือไม่คะ
ครับก็ต้องขอเรียนว่านะครับตั้งแต่ปี 2562 เนี่ย กรมปศุสัตว์โดยท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับนายสัตวแพทย์สรฤทธิ์ธานีโตได้กำหนดให้ปี 2562 เนี่ย เป็นปีแห่งการ เฝ้าระวังควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
จึงจากผลที่การดำเนินงานเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าสถานการณ์การเกิดโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย ลดลงอย่างมากจากปี 61 ซึ่งจากปี 61 เนี่ยอัตราที่พบในสัตว์เนี่ยจะอยู่ที่ 15% นะครับ ในคนเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตถึง 18 รายนะครับ
ค่ะ
ส่วนในปี 62 เนี่ยหลังจากเราได้ดำเนินการตามนโยบายเนี่ยก็ อัตราที่พบในสัตว์เหลืออยู่ประมาณ 5% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย3ราย แล้วก็จากการทำดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ในปีนี้เนี่ยอัตราที่พบในสัตว์อยู่ที่ประมาณ 2% แล้วก็ ในไม่พบผู้เสียชีวิต
อืม
ในคนนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนยังตระหนักถึงความสำคัญของโรคนี้ นะครับเพราะว่า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคสัตว์สู่คนนะครับไม่ว่าจะคนหรือว่าสัตว์เนี่ยสัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยหากได้รับเชื้อเนี่ยเมื่อแสดงอาการแล้วเนี่ยก็จะเสียชีวิตไม่มียารักษานะครับสิ่งที่จะป้องกันได้ก็คือต้องนำสัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยไปรับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ
ท่านรองคะและแนวโน้มที่ประเทศไทยจะปลอดโรคพิษสุนัขบ้านั้นมีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างคะ
จากที่นำเรียนเบื้องต้นที่มาตรการต่างๆที่เราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 และต่อเนื่องมายังปี 2563 นะครับก็ทำให้ พื้นที่ซึ่งเราแบ่งพื้นที่ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ย 7,777 ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่สีแดงอยู่ในปี 62 อยู่ที่ 3 แห่งนะครับพื้นที่สีแดงก็คือเกิดมีพบ ในโรคทั้งในคนและในสัตว์นะครับพื้นที่สีเหลืองเนี่ยก็คือพื้นที่ที่พบ โรคในสัตว์แต่ไม่พบในคนเนี่ย ปี 62 เราพบอยู่ 329 นะครับแล้วก็ในส่วนของ พื้นที่ปลอดเลยเนี่ยคือไม่พบทั้งในคนในสัตว์เนี่ยเรามีอยู่ 7,445 แห่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ปี 2563 เนี่ยเราจะทำพื้นที่ทั้งหมดทั้ง 7,777 แห่งเนี่ยให้เป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดนะครับผมครับผม
ค่ะ ซึ่งแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น
แนวโน้มเราลดจากปี 61 มาอย่างชัดเจนนะครับแล้วปีนี้เรามั่นใจว่าเราสามารถทำได้นะครับผมครับ
ค่ะท่านรองคะในส่วนของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนั้นมีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับในส่วนของ โครงการนี้นะครับมีอยู่ 8 ยุทธศาสตร์นะครับในการดำเนินการส่วนของกรมปศุสัตว์เองเนี่ยรับผิดชอบในส่วนของยุทธศาสตร์ที่1นะครับเป็นเจ้าภาพหลักในยุทธศาสตร์ที่1ก็คือในเรื่องของการเฝ้าระวังควบคุมและป้องกันโรคระบาดป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์นะครับซึ่งทางกรมปศุสัตว์เนี่ยก็มีการดำเนินการในการที่จะอันที่หนึ่งแหละในเรื่องของการ ร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในการ อบรมอาสาสมัครและก็ร่วมดำเนินการในการที่จะ ช่วยในการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของการลดพาหะ ที่เป็นความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรคก็คือในเรื่องของการผ่าตัดทำหมันลดประชากรสุนัขโดยเฉพาะสุนัขจรและแมวจรจัดนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของถ้าหากเกิดเหตุเรื่องเกิดโรคระบาดขึ้นเนี่ยในสัตว์เนี่ยกรมปศุสัตว์ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปควบคุมโรค ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่การสอบสวนทางระบาดวิทยาการฉีดวัคซีนควบคุมโรครอบจุดเกิดโรคนะครับตรงส่วนนี้กรมปศุสัตว์ก็เข้าไปดำเนินการครับผม
และในส่วนของความร่วมมือในแต่ละท้องถิ่นเราควรจะมีการอบรมให้กับอาสาสมัครในด้านใดบ้างคะและอาสาสมัครที่ไม่ใช่สัตวแพทย์นั้นจะต้องทำอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับในส่วนของ อาสาสมัครถือว่าเป็นผู้มีเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับที่จะ มีหน้าที่สำคัญที่จะช่วยให้บ้านเรามีความปลอดภัยแล้วก็ทำให้บ้านเรานี้ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าเพราะว่าอาสาสมัครเนี่ยเขาจะมีหน้าที่สำคัญในการที่จะ ไป ฉีดวัคซีน
อืม
ให้กับสัตว์เลี้ยงต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงซึ่งอาสาสมัครเนี่ย ก็ต้องได้รับการฝึกอบรมนะครับจากสัตวแพทย์นะครับโดยสิ่งที่ต้องอบรมก็คืออันที่หนึ่งแหละในเรื่องของความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมีอาการเป็นอย่างไร
ค่ะ
การควบคุมป้องกันนี่เป็นอย่างไรรวมถึงในส่วนของการที่ต้อง ป้องกันตัวเองจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างไรนะครับเพราะเขาจะมีเข้าไปใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชนอันที่สองก็คือในเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ การฉีดวัคซีนว่าการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องต้องทำอย่างไรรวมถึงการเก็บรักษาวัคซีนที่ถูกต้อง
ค่ะ
ควรเก็บอยู่ในอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสนะครับก่อนที่จะนำวัคซีนเข้าไปตัวสัตว์เนี่ยเพื่อให้วัคซีนที่ไปเข้าสู่ตัวสัตว์เนี่ยเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพนะครับ
อืม
นอกจากนั้นที่ สำคัญก็คือ ในเรื่องของการที่จะ ทำการฉีดวัคซีนต่างๆเนี่ยผู้ผ่านการฝึกอบรมแล้วเนี่ยต้องได้รับใบประกาศแล้วก็จากสัตวแพทย์มีบัตรประจำตัวของอาสาสมัครนะครับแล้วก็ในการดำเนินการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องอยู่ในได้รับมอบหมายจากสัตวแพทย์ในการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ 2535 ครับ
ค่ะและสำหรับประชาชนที่ต้องการที่จะไปใช้บริการหน่วยเคลื่อนที่ในแต่ละจังหวัดนั้นประชาชนสามารถที่จะได้รับข่าวสารทางด้านใดบ้างคะ
ครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่จะขอรับบริการนะครับ ขอให้ติดต่อในส่วนของไม่ว่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นะครับหรือว่าเทศบาลใกล้บ้านท่านนะครับว่า ทางพื้นที่เนี่ยจะจัด หน่วยเคลื่อนที่รณรงค์ในหมู่บ้านหรือในชุมชนของท่านเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท้องถิ่นจะเป็นผู้กำหนดนะครับส่วนการดำเนินการเนี่ยก็จะมีการร่วมกันทั้งในส่วนของกรมปศุสัตว์แล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นด้วยนะครับ
ค่ะ และเงื่อนไขที่จะต้องได้รับบริการนั้นจะต้องมีอะไรบ้างคะ
อ๋อนี่คือฟรีฮะบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะและในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิดในขณะนี้เนี่ยหน่วยเคลื่อนที่ยังให้บริการประชาชนตามปกติไหมคะท่าน
ใช่ครับในส่วนของการให้บริการยังปกติอยู่แต่ว่าก็ต้องมีการลดความเสี่ยง
ค่ะ
คือ โดยคนที่จะเข้าไปก็มีการคัดกรองแล้วก็ ทยอยจัดคิวให้ห่างกันนะครับตามมาตรการที่ทางราชการได้กำหนดไว้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินการไว้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
และสำหรับในส่วนของสุนัขและแมวจรจัดนั้นทางกรมปศุสัตว์มีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของ สุนัขและแมวจรจัดนะครับซึ่งจากการสำรวจขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ได้สำรวจนะครับตอนนี้เรามีสุนัขและแมวที่จรจัดอยู่ที่3 ล้าน ต้นๆนะครับ
อืม
ก็จะเป็นในส่วนของสุนัขใน2 ล้าน 5ส่วนของแมวอยู่1 ล้าน 5ในส่วนของสุนัขและแมวจรจัดเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าอาจจะเป็นพาหะนำเชื้อโรคไปสู่พี่น้องประชาชนได้สร้างอันตรายให้กับพี่น้องประชาชนได้ ของกรมปศุสัตว์เองโดยปกติ เราก็จะมีเป้าหมายทำหมันเนี่ยเพื่อลด พาหะเนี่ยจะอยู่ที่ 300,000 ตัวแต่ปีนี้เนี่ยนะครับโดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยท่านก็มีนโยบายว่า ควรจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ทำหมันนะครับเพื่อตัดตอนพาหะของโรคโดยมีการเพิ่มเป้าหมายมาเป็นปีนี้เนี่ย 600,000 ตัวนะครับก็จะคิดเป็นอยู่ที่20% ของสุนัขจรจัดของทั้งประเทศเพื่อที่จะดำเนินการที่จะอันที่หนึ่งแหละช่วยตัดตอนสัตว์พาหะอันที่สองก็คือเป็นการจัดสภาพสัตว์ในตัวด้วยนะครับ
อืม ค่ะและในส่วนของวัคซีนสำหรับสุนัขและแมวจรจัดล่ะคะ
วัคซีนสำหรับสุนัขและแมวจรจัดเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมนำเรียนนะครับก็เป็น
ค่ะ
ในเรื่องขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะจัดหามาให้ฉีด cover ในพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
คือโดยปกติเนี่ยทาง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีการหน้าที่สำรวจแล้วว่ารู้ว่ายอดในพื้นที่เนี่ยทั้งมีสุนัขเจ้าของมีเท่าไหร่สุนัขไม่มีเจ้าของเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จะดำเนินการฉีดให้ cover ให้ครอบคลุม 80% ของจำนวนสัตว์ในพื้นที่ตามหลักของการควบคุมโรคระบาดสัตว์ครับ
ค่ะและสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะในการร่วมมือกันและป้องกันในการดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ครับในส่วนของโรคพิษสุนัขบ้านะครับอันนี้เป็นต้องถือว่าต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับแล้วรวมพี่น้องเอกชนด้วยสิ่งที่สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนก็คืออันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ อยากให้ตระหนักว่า ขอให้เลี้ยงสัตว์ของท่านเนี่ยด้วยความรักนะครับและความให้ความอบอุ่นแก่เขานะครับนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของอย่าทอดทิ้งเขาอย่าเอาเขาไปปล่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือนำสัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยไปรับการฉีดวัคซีนทุกปีสม่ำเสมอครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญที่ประชาชนนั้นต้องตระหนักรู้และเรียนรู้การป้องกันเพื่อไม่ให้โรคพิษสุนัขบ้าเข้าสู่สัตว์เลี้ยงที่พวกเรารักค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์โยธคนที่ได้ให้เกียรติรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป